กฎแห่งกรรม เรื่อง การตำหนิติเตียนผู้อื่น คติธรรมคำสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพื่อเป็นหลักความดีที่ทำด้วยกายวาจาใจ แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย การตำหนิติเตียนผู้อื่นนี้ ถึงเขาจะผิดจริงก็เป็นการก่อกวนจิตใจตนเองให้เกิดความขุ่นมัวไปด้วย ความเดือดร้อนวุ่นวายในใจ ที่คิดตำหนิผู้อื่นจนอยู่ไม่เป็นสุขนั้น นักปราชญ์ถือว่าเป็นความผิดและบาปกรรมไม่มีดีเลย จะเป็นโทษให้ท่านได้สิ่งไม่พึงปรารถนา มาทรมานอย่างไม่คาดฝัน การกล่าวโทษผู้อื่นโดยขาดการไตร่ตรอง เป็นการสั่งสมโทษและบาปใส่ตนให้ได้รับความทุกข์ จึงควรสลดสังเวชต่อความผิดของตน งดความเห็นที่เป็นบาปภัยแก่ตนเสีย ความทุกข์เป็นของน่าเกลียดน่ากลัว แต่สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ทำไมพอใจสร้างขึ้นเอง ต้นหายกำไรศูนย์ เปรียบเสมือนมนุษย์เราบางคนที่ตั้งอกตั้งใจทำการทำงาน จะประกอบการค้าขาย หรือทำกิจการงานอะไรก็ดี ตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งเป็นหนุ่มเป็นสาว และแก่เฒ่าแก่ชราในที่สุด และถึงพร้อมด้วยความร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุข สร้างบ้านสร้างเรือน สร้างหลักฐานได้อย่างมั่นคง ตลอดจนสร้างเกียรติยศ สร้างชื่อเสียง จนได้ลาภได้ยศ ได้สรรเสริญ ประสบความสำเร็จในชีวิตทางโลก ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางคน คนที่กล่าวถึงเหล่านี้ เมื่อถึงกาลเวลาอันสมควร ซึ่งที่จริงก็เป็นการเพียงพอแล้วสำหรับทรัพย์สมบัติในทางโลกนั้น ที่ได้สร้างสมมากมาย ก็ควรที่จะหยุดยั้งหรือมีความเพียงพอ เพื่อเอาเวลาที่เหลือนั้น รีบสร้างสมสิ่งที่เป็นประโยชน์เรียกว่าอริยทรัพย์ เพื่อใช้ในบั้นปลายของชีวิตให้มากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ แต่เขาเหล่านั้นก็หาได้มีความหยุดยั้ง ความละความปล่อยความวาง ในทรัพย์สมบัติที่หาได้เหล่านั้นไม่ มุ่งหน้าที่ติดคิดจะอ่านประกอบกิจการงานเรื่อยไป เพื่อให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น โดยไม่คำนึงถึงว่า สักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว อันการเสียชีวิตจากโลกนี้ไปก็จะต้องเกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอน ในที่สุดร่างกายของเขาเหล่านั้น ก็จะถึงซึ่งความแตกดับจริงๆและย่อยยับสูญหายไป ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนหามาได้ไว้ในโลกนี้ ให้กับคนอื่นได้ใช้ทั้งหมด ไม่สามารถที่จะนำเอาทรัพย์สมบัติเหล่านั้นติดตามตัวตนไปได้แม้แต่นิดเดียว โดยที่ตนเองไม่ได้ประกอบคุณงามความดี ในทางสร้างสรรค์สั่งสมบุญบารมีในสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ให้มากเท่าที่ควร ซึ่งตนเองก็มีโอกาสและมีโชคดีอย่างดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้กระทำโอกาสนั้นลงไป จึงเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิต ของคนบางคน เปรียบเสมือนต้นหายกำไรศูนย์ ต้นก็คือร่างกายและทรัพย์สมบัติที่หามาได้ทั้งหมด กำไรก็คือ ผลบุญกุศลหรือสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ดีงามนั้น แทนที่จะได้ก็ไม่ได้ และถ้าใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไปในทางที่ไม่ดีผิดศีลผิดธรรมะอีกด้วยแล้ว หรือยึดในทรัพย์สมบัติที่หามาได้นั้นมากจนเกินไป ก็ยิ่งจะขาดทุนเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณต้นก็หายกำไรก็ศูนย์ชีวิตนี้ก็ขาดทุน วิธีปฏิบัติของผู้เล่าเรียนมากมา ผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนคัมภีร์วินัยมากมีอุบายมากเป็นปริยายกว้างขวาง ครั้นมาปฏิบัติในเรื่องของทางจิต จิตไม่ค่อยจะรวมได้ง่าย ฉะนั้น ต้องให้เข้าใจว่า ความรู้ที่ได้ศึกษามาแล้วนั้นต้องเก็บใส่ตู้ไว้ก่อนใส่หีบไว้เสีย มาหัดผู้รู้คือจิตนี้ หัดฝึกสติให้เป็นมหาสติ หัดปัญญาให้เป็นมหาปัญญา กำหนดรู้เท่ามหาสมบัติมหานิยม อันเอาออกไปตั้งไว้ว่าอันนั้นเป็นอันนั้น เป็นวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปี เป็นดินฟ้าอากาศกลางหาว ดาวนักขัตฤกษ์สารพัดสิ่งทั้งปวง อันเจ้าสังขารคืออาการจิต หากออกไปตั้งไว้บัญญัติไว้ว่า เขาเป็นนั่นเป็นนี่จนรู้เท่าแล้วเรียกว่า กำหนดรู้ทุกข์สมุทัย เมื่อทำให้มากเจริญให้มากรู้เท่าเอาทันแล้ว จิตก็จะรวมลงได้ เมื่อกำหนดอยู่ ก็ชื่อว่าเจริญมรรค หากมรรคพอแล้วนิโรธก็ไม่ต้องกล่าวถึงจะปรากฏชัดแก่ผู้ปฏิบัตินั่นเอง เพราะว่าศีลก็มีอยู่สมาธิก็มีอยู่ปัญญาก็มีอยู่ในกายวาจาและจิตนี้ที่เรียกว่า อากาลิโก ของมีอยู่ทุกเมื่อ โอปนยิโก เมื่อผู้ปฏิบัติมาพิจารณาของที่มีอยู่ ปัจจัตตังจึงจะรู้เฉพาะตัว คือมาพิจารณากายอันนี้ให้เป็นของอสุภะเน่าเปื่อยแตกพังลงไป ตามสภาพความเจริญของภูตธาตุ ปุเพสุภูเตสุธัมเมสุ ในธรรมะอันมีมาแต่ก่อนนั้น สว่างโร่อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้ได้ปฏิบัติพิจารณาพึงรู้อุปมารูปเปรียบดังนี้ อันบุคคลผู้ทำนาก็ต้องทำลงไปในพื้นแผ่นดิน ลุยตมลุยโคลนตากแดดกรำฝน จึงจะได้เห็นข้าวเปลือกข้าวสารข้าวสุกมาได้ และได้บริโภคอิ่มสบาย ก็ล้วนทำมาจากของมีอยู่ทั้งสิ้นฉันใด ผู้ปฏิบัติก็ฉันนั้น เพราะศีลสมาธิปัญญา ก็มีอยู่ในกายวาจาจิตของทุกคนอยู่แล้วนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ